ถามว่าเรียนนักบินตอนนี้คุ้มหรือเปล่าคำตอบก็คือขึ้นกับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะคะว่าต้องการที่จะเป็นนักบินเพราะอะไร ส่วนหนึ่งเลยก็คือการเป็นนักบินก็จะมีหลากหลายประเภทใช่ไหมแล้วก็คนแต่ละคนที่มาเป็นนักบินก็มีความต้องการหรือว่าวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปในคำถามไม่ได้บอกรายละเอียดไปมากกว่านี้ใช่ไหมฉะนั้นในเบื้องต้นหญิงเองก็จะตอบให้ไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้ก็จะมีหลักการคร่าวๆนะคะมาแชร์ให้ละกันแล้วก็ให้คนที่แบบตอนนี้มีคำถามแบบนี้อยู่ไปคิดเองละกันว่าการที่เราเรียนนักบินตอนนี้คุ้มค่าหรือเปล่านั่นก็คือเดี๋ยวหญิงจะเอาหลักการ Six Human Needs นะคะที่พูดถึงเรื่องความต้องการของคนในการทำอะไรสักอย่างมาเป็นตัวแนะนำเนอะก็คือในตัว Six Human Needs มันจะมีความต้องการของคนอยู่ 6 อย่างใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ความมั่นคงความหลากหลายการเป็นคนสำคัญความรักและความสัมพันธ์การเจริญเติบโตแล้วก็การให้ เริ่มจากข้อแรกหรือว่าความมั่นคงเนอะถ้าหากว่าเราอยากจะมาเป็นนักบินเพราะว่าอยากจะประกอบอาชีพอยากจะได้เงินจากการเป็นนักบินนะคะในส่วนนี้เบื้องต้นเลยคำถามแรกก็คือถ้าน้องต้องใช้เงินในการเรียน2ล้านกว่าบาทมันเป็นเงินร้อนหรือว่าเงินเย็นถ้าหากว่าเป็นเงินร้อนที่ต้องไปแบบกู้หนี้ยืมสินมานะคะหรือว่า คือแบบใช้ไปแล้วแบบมันต้องกังวลแน่เลยว่าแบบเอ้ยครอบครัวเราจะเอาเงินที่ไหนเป็นเงินแบบสำรองฉุกเฉินหรือว่าแบบรู้สึกไม่สบายใจกับการเสียมันไปแบบนี้ณขนาดนี้นะหญิงเองคิดว่าอย่าเพิ่งเรียน แต่ว่าถ้าเงินแค่2ล้านบาทมันเป็นเงินเย็นที่แบบทิ้งไปได้นะคะแบบไม่รีบร้อนแบบไม่อยากได้คืนเลยแบบนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่เนอะแต่ว่าถ้าอยากจะได้เงินจากการประกอบอาชีพนักบินก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า รายได้เงินเดือนเป้าหมายนะคะที่ต้องการก็คือกี่บาทต่อเดือนแล้วก็อยากจะได้เมื่อไหร่อีกปีหน้า2ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้าเนอะเพราะว่าตัวเลขในส่วนนี้ก็จะมีผลต่อการตัดสินใจด้วยคือตอนนี้อาชีพนักบินนะคะ จะพูดว่ายังไงดีคือเงินเดือนของเรายังไม่ได้กลับสู่สภาวะปกตินะคะที่หลายคนแบบรู้กันอยู่ว่าเอ๊ะมาเป็นนักบินแบบของสายการบินอย่างเงี้ยเงินเดือนหลักแสนเป็นพื้นฐานคือณปัจจุบันต้องขอบอกเลยว่ายังไม่กลับคืนสู่ปกตินะคะแต่ว่ายังไม่ขอพูดในรายละเอียดว่า มันได้ต่อเดือนเท่าไหร่อันนี้มันยังคงขึ้นกับสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้าอยู่นะคะ ฉะนั้นตัวเลขนั้นมันก็จะส่งผลด้วยแล้วก็ เคยมีพี่กัปตันท่านหนึ่งนะคะ เคยเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ว่า คือภรรยาของพี่กัปตันน่ะเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านหนึ่งแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะภรรยาของพี่กัปตันน่ะได้เงินเดือนแบบเดือนนึงนะเป็นหลักล้านเลย ของอาชีพนักบินเองอ่ะในสภาวะปกตินะ คือ จะพูดยังไงดี เงินเดือนรวมทั้งหมดอ่ะ500,000 บาทต่อเดือนอ่ะถือว่าเป็นยอดที่หืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบเป็นนักบินธรรมดา แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็น First Officer หรือว่า Co-pilot อ่ะยังไม่ขึ้นเป็นกัปตันอ่ะเงินเดือน 500,000 บาทต่อเดือนนี่คือ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในประเทศไทยนะคะ รายได้มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ก็คิดถึงเงินเดือนที่อยากได้ว่าเท่าไหร่เนอะแล้วก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าจะคุ้มค่าไหม ต่อมาก็คือในเรื่องของความหลากหลาย จะบอกว่าบางคนน่ะที่มาเรียนนักบินน่ะ เพราะว่าคือแบบมีเงินเยอะไง แล้วแบบเอาเงินต่างๆอ่ะไปใช้ชีวิตในส่วนอื่นโน่นนี่นั่นเยอะและสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือการขับเครื่องบินนี่แหละ ก็เลยมาเรียนขับเครื่องบินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคนรู้จักของ Yingaa น้องเขาอ่ะมาคุยก็คือน้องเป็น คนอาชีพหนึ่งที่แบบเก่งมากไปทำงานต่างประเทศอ่ะ เงินแค่แบบ2 ล้านกว่าๆน้องทำได้สบายๆชิลๆแบบ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นอ่ะ มาทั้งหมดแล้วอะสิ่งเดียวที่ยังคงอยากทำแล้วก็ยังไม่ได้ทำก็คือการเรียนนักบินแค่นั้นเองนะคะ น้องก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียน แล้วก็ถ้าหากว่าตัดสินใจที่จะมาเรียนด้วยเหตุผลนี้ก็คือความหลากหลายเป็นสำคัญนะคะ แบบเงิน2 ล้านกว่าๆก็ทิ้งได้สบายๆในส่วนของการเรียนหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดต่อก็คือระยะเวลาในการเรียน CPL นะคะ ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีเป็นขั้นต่ำบางคนอาจจะมากกว่านั้น และในการเรียนนะคะก็จะมี 2 รูปแบบย่อยอีกก็คือเป็น full time แล้วก็ part time ถ้าเรียนแบบ full time อ่ะก็ต้องไปอยู่ที่หอของโรงเรียนการบินนะคะ ทุกแบบวันจันทร์ถึงศุกร์แบบเป็นเด็กหอเลยอะเสาร์อาทิตย์ถึงจะกลับบ้านได้ แล้วก็อย่างหนึ่งโรงเรียนการบินนะคะ ในตอนนี้แทบจะไม่มีที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ต่างจังหวัดอะแทบจะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่หัวหินเนอะประจวบคีรีขันธ์นครนายก พิษณุโลกอะไรประมาณนี้คือก่อนหน้านี้นานมาแล้วเคยมีโรงเรียนการบินที่อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ Yingaaรู้สึกว่าเขาจะ ไม่มีแล้วมั้ง ฉะนั้นถ้าจะเรียนนะคะ ก็ต้องคิดถึงเรื่องระยะเวลาในการเรียน แล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ว่ามันจะกระทบสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำหรือว่างานที่ทำเป็นประจำไหมถ้าหากว่าเลือกเรียนแบบ full time อ่ะ อาจจะต้องใครเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าทำงานประจำอยู่อาจต้องลาออกนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการเรียนแบบพาร์ทไทม์ก็คือนัดเวลากับทางโรงเรียนการบินเองว่าจะไปเรียนเมื่อไหร่แต่ว่า ใครที่เลือกแบบนี้อย่างน้อยก็ต้องจัดสรรเวลาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนที่มี limit ในการเวลาที่จำกัดอะแบบนี้ก็อาจจะยากหน่อยก่อนตัดสินใจคุยกับทางโรงเรียนการบินให้ดีก่อนนะคะ เรื่องของการจัดสรรเวลา ทีนี้ความคุ้มค่าในการเรียนหลักสูตร CPL อะหรือว่านักบินพาณิชย์ตรี ซึ่งเรียนจบไปแล้วอะสามารถเอา license นี้ไปรับจ้างทำงานในอาชีพนักบินได้ด้วยอะมันจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าหรือเปล่า ก็ลองตัดสินใจดูนะ เพราะว่าถ้ามาเรียนด้วยความต้องการแบบ variety อะต้องการความหลากหลายในชีวิตอะ มันยังคงมีตัวเลือกหลายอย่างในการเรียนหลักสูตรนักบินอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น private pilot license หรือว่าใบอนุญาตนักบินส่วนตัว หรือว่า Ultralight Private Pilot License หรือว่าอันเนี้ย Ultralight อ่ะก็คือเครื่องบินที่แบบขนาดเล็กนะคะ น้ำหนักเบาก็จะเล็กไปกว่า license ของ private pilot license ตัว private pilot license อ่ะตัวอย่างเครื่องบินก็อย่างเช่น Cessna นะคะ Cessna 152 Cessna 172 Diamond 40 นะคะ ก็จะเป็นเครื่องบินในไซส์นั้น แต่ว่า Ultralight ก็จะเป็นเครื่องบินในไซส์ที่น้อยลงมานะคะ แต่ว่า ถ้าเราเรียนหลักสูตรพวกนี้นอกจากระยะเวลาในการเรียนที่น้อยลงนะคะ ค่าเรียนก็จะน้อยลงด้วย จาก CPL 2 ล้านกว่าบาทอะถ้าเป็นนักบินส่วนตัวก็จะอยู่ที่ประมาณตีคร่าวๆก็คือ 500,000 บาทนะคะ ก็ลองไปคิดดูว่าไหนๆก็ต้องการความ variety แล้วอะ <laughs> license แบบไหนเหมาะนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ก็คือการเป็นคนสำคัญเนอะอันเนี้ยที่คุยมาเลยนะ จริงๆคือจะมีคนที่แบบว่าคล้ายๆกับอย่างที่ 2 ก็คือ แบบมีเงินเหลือ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายอย่างแล้วอะสิ่งหนึ่งที่นอกจากจะอยากเป็นเครื่อง นอกจากจะอยากขับเครื่องบินแล้วนะคะ ก็คือแบบอยากจะเป็นนักบินด้วยอะก็คือไม่ใช่ต้องการในช่วงที่แบบขับเครื่องบินอย่างเดียว แต่ว่าต้องการความเป็นนักบินให้กับตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในหัวข้อของ significant ถ้าหากว่าต้องการในระดับนี้นะคะ ก็คือก็ลองไปถามตัวเองดูต่อละกันนะคะว่าคือเรื่องของโรงเรียนการบินน่ะมีความสำคัญไหม เพราะว่าโรงเรียนการบินในประเทศไทยอ่ะมันก็จะมีหลากหลายที่ใช่ไหมแล้ว คือคนบางคนอ่ะจะ concern หรือว่าให้ความสำคัญเรื่องชื่อของโรงเรียนการบินน่ะที่จะไปเรียนด้วยนะคะ ถ้าเรียนเพราะเหตุผลนี้อาจจะต้องไปดูเรื่องของโรงเรียนการบินต่อนะคะ ว่าเป็นชื่อที่เราแบบมันเติมเต็มความต้องการเราไหม ต่อมาก็คือเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะคะ เมื่อก่อน Yingaaไม่ค่อยเข้าใจในประเด็นนี้ แต่ว่าก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีน้องที่รู้จักกันนี่แหละ เป็นน้องผู้หญิงไปเรียนนักบินนะคะ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอ่ะ ที่เรียนด้วยกันที่โรงเรียนการบินแห่งนั้นอ่ะ มาพูดกับน้องว่าเออเนี่ยผู้หญิงอ่ะมาเรียนนักบินแบบต้องการจะ up profile ของตัวเองไปจับผู้ชายอะไรประมาณนี้ Yingaaเลยอ๋อ ถ้าหากว่าใครมีความต้องการในลักษณะนี้นะคะ ก็คือมาเรียนนักบินเพื่อจะแบบเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะมาหาแฟน สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาต่อนะคะ ก็คือว่าลองถามโรงเรียนการบินดูนะคะว่า รุ่นของเราอะที่เราจะเรียนอะมีใครมาเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเป็นคนดังๆที่แบบมีชื่อเสียงมาเรียนอะทางโรงเรียนเขาอาจจะบอกเราเนอะเพื่อกระตุ้นให้เราอะอยากจะเรียนมากขึ้น แล้วทีนี้ถ้าต้องการเรียนเพื่อ 3 ข้อนี้ตั้งแต่ variety เนอะหรือว่าความหลากหลาย การเป็นคนสำคัญหรือว่าความรักและความสัมพันธ์อะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินนะคะ ค่าเรียนอะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะคุ้มค่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดอะโรงเรียนการบินที่ต่างๆในประเทศไทยอะเขาขยับขยายโรงเรียนอะทั้งจำนวนโรงเรียนมากขึ้น แล้วแต่ละโรงเรียนการบินก็จะมีเครื่องบินหรือว่ามีครูการบินมี facility อะไรต่างๆอะที่มากขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวใช่ไหมความนิยมในการเรียนนักบินอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโควิดมามันก็กระทบใช่ไหมฉะนั้นหญิงได้ยินมาว่าโรงเรียนการบินนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่จะมาเรียนหลักสูตรนักบินในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ license ไหนเนอะ CPL TPL หรือว่า Ultralight ฉะนั้นก็ลองสอบถามเขาดูนะคะ ถ้าเราเรียนในตอนนี้มันอาจจะคุ้มค่ากว่าการเรียนในสถานการณ์ปกติที่แบบการบินฟื้นตัวแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของ growth หรือว่าการเจริญเติบโตแล้วก็ contribution หรือว่าการให้ส่วนใหญ่อะไอ้เจ้าความต้องการสองอย่างนี้หญิงว่ามันก็จะไปแทรกๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ความต้องการหลักๆของคนที่จะมาเป็นนักบินเนอะมีคนน้อยมากอะที่จะมาเรียนนักบินเพื่อความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่า growth เป็นหลักหรือว่า contribution เป็นหลักนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ 4 อย่างข้างต้นเนอะ ลองไปถามตัวเองค่ะว่าต้องการจะเป็นนักบินเพื่ออะไร ต้องการเป็นนักบินแบบไหน ประกอบอาชีพไหม อยากจะขับเครื่องบินเฉยๆ หรือว่าอยากจะแบบ เรียนโรงเรียนการบินที่แบบพูดเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วแบบหลายคนอะชื่นชมแบบหูเก่งจังเลย หรือว่าหลายหลายคนอะมองว่าเป็นโรงเรียนการบินที่มีชื่อเสียง หรืออยากจะได้แฟน เรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งความต้องการเหล่านั้น มันก็จะมีผลต่อความคุ้มค่าในการเรียนของแต่ละคนด้วยนะคะ ปุยมุย